สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ เซียงบีนกเขาใหญ่สายพะเนียดเมืองร้อยเอ็ด สวัสดีวันอาทิตย์พี่น้องเมื่อวานนี้พาเด็กน้อยไปแข่ง อยู่แพรกษาครับผมก็ว่างครับวันนี้ วันนี้ก็ไปแพรกษาอยู่แต่ว่ากลับมาแล้วครับ พามาเบิ่งเจ้าลำเพิ่นโอ้ย ทายขนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ ล้นเต็มกรงอยู่ ว่ามันสิท้ายเต็มนะครับบ่เต็ม ขนล้นเต็มอยู่พุ่นน่ะ ถึงว่าสิได้ต่อง่ายบ่เนาะสนุกสิบอกพรรษาพุ่นติ ท้ายขนโดนครับว่ามันใกล้ตี ครับ เอาท้ายกับท้ายส่วนมันหามบ่ได้หรอกเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เอาละครับพี่น้อง กับเบิ่งขนล้นพี่น้อง ก็คือสิมันท่ายใหญ่แหละครับป่านนี้ใหญ่เลยล่ะ <laughs> พอดีครับ หมดฝนหมดละติ เอาบ่ฟ้าวดอกสนองมีนกหลายตัวอยู่นะครับตอนนี้ก็คือทายเจ้า ลำเพิ่นครับนี่แหละครับกับอัน เจ้าอ่างบังไฟนี่แหละที่บ่ทันขนเต็มนะครับ ตอนนี้ผมเอา เจ้ากวนอูนะครับลงไปใส่ไว้ล่างก่อนพี่น้องยางลงไปใส่บ่หันครับ ใส่แล้วก็ขันเลยล่ะ มื้อแลงจั่งสิไปเอาลงครับตอนนี้บ่ายสองครึ่ง เฮ็ดคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ เบิ่งซื่อๆดอกครับว่านกมัน บ่ทันขนเต็ม การออกล่าก็คือสิบ่คงบ่ทันเต็มที่นะครับเมื่อเช้านี้ก็โทรหาพี่เคอยู่เราก็บ่ได้ไปคือกัน อันนี้เขาปังครับกิน หมดแล้วพี่น้องนี่กินดีคักนะครับนี่หมดแล้ว ก็สิได้เอาออกมานะครับผมสิเอาลงไปเท ขนมื้อแลงนี่แหละเจ้าลำเพิ่นก็ได้ เจ้าดาวไฟนะครับ ถ้าไปเมืองกาญมากับบ่ทันได้เอาออกอีกเด้พี่น้องนี่ รอ เวลาคนๆก็สิบ่ว่างครับตอนนี้กำลังยากอยู่ พาเด็กน้อยไปแข่งฮอกก็แล้วครับ วันนี้ก็สิเมื่อบานวันที่เก้าพี่น้อง วันที่เก้านะครับ เพราะฉะนั้นการ ลาเตรียมกับพักอยู่พี่กอบอันทักมาหา ตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์พุ่นล่ะเสาร์อาทิตย์นี้ไปไสครับมันโอ้บ่ได้ไปดอกครับผมอยากงานนะครับ อยาก งาน แข่งขันนะครับทักษะทางวิชาการของท้องถิ่นครับพี่น้อง ครับเจ้ากวนอูอยู่ข้างล่าง นกหลายอยู่เด้ครับแถวนี้พอได้ฝึกนกใหม่อยู่ล่ะนะครับหญ้ากำลังงามพี่น้องจักหน่อยหญ้ารกอีกก็สิเข้าไปใส่บ่ทันได้ครับมื้อนี้เลยไปใส่ซะก่อนเห็นนกมันคู่ใส่กันอยู่หั้นซุมื้อซุมื้อโลดยามมื้อเช้าใส่ถิ้มไว้มื้อแลงจั่งสิเอาลงกะว่าเคาะสนิมให้มันคืนสภาพพอดีครับเอามาแต่ชลบุรีใหม่ใหม่ก็เอามาฮอดก็มาใส่ต้นนี้เลยครับได้แต้มแต้มที่สามสิบแปดแล้วก็หยับมาใส่ต้นนี้เป็นได้แต้มที่สามสิบเก้านี่ครับตอนนี้เงียบอยู่ครับเอาขันโยนแล้วพี่น้อง <laughs> ถ่วงพอแต่ถ่วงก็ขันโยนแล้วครับขันหานกป่าแล้วบ่ได้ไปหาต่อนำซอยดอกครับเพราะว่าเว้าเว้าแล้วคักคักอีหลีผมก็บ่ค่อยมักอะนะครับมันก็มันก็ได้ไวกว่าสายป่าพี่น้องมันบ่ได้ท่าโดนแต่ผมเบื่อปัญหาหมามันเห่านะครับหมาเห่าเจ้าของบ้านด่าแหน่จั่งซี้นะผมก็เลยต่ออยู่ข้างบ่กะละนะครับต่อเล่นเล่นว่าคันมีตัวหมาขี่รถไปแทงเลยจั่งซั้นได้อยู่แต่ว่าคันสิไปตะลอนตะลอนคือแต่กี้นั่นบ่ทันอันนั้นปานใดดอกเพราะว่านกนกต่อสายไฟได้ก็มีแต่เจ้าลำเพลินตัวเดียวตอนนี้ก็ถ่ายขนคือพี่น้องเห็นนี่ส่วนตัวนี้ก็บ่ทันฝึกสายไฟเดะครับเพราะมันยังดิ้นอยู่เป็นนกป่าลูกผสมแต่ว่าเอ้ยเป็นนกลูกผสมบ่แม่นนกป่าแต่ว่าดิ้นคือนกป่านะครับแปลกอยู่เดะปกตินกลูกผสมมันสิคุ้นคนเนาะเพิ่นนี่นี่ดิ้นว่าซั้นคือจั่งนกป่าใหม่ใหม่นี่ยังนำเสี่ยเจียดก็ดิ้นครับสงสัยนกเข้าฮ่วมแล้วพี่น้องเอ้ารอลุ้นนะครับจักชั่วโมงหนึ่งจั่งสิลงไปเบิ่งใส่ถิ้มไว้หั้นล่ะครับอยากมาเบิ่งเจ้ากวนอูพี่น้องมีแต่เสียงเหียกบ่เซานะครับว่าสิย้ายออกมาข้างนอกเพราะว่าห่าเที่ยค่ำมาฝนตกรินมันสิเข้ามายากครับมันเปียก เข้ามาเร็วบักขนาดพี่น้อง เขาจะเอาขึ้นกับเชิญมาเลยครับ เพราะว่านกมันอยู่ในพุ่มใหญ่ๆอยู่แล้วนะ ต้องรอลุ้นว่า สิโดดหรือบ่โดดครับ ไม้ที่สองของเจ้ากวนอูพี่น้อง ต้นผักเกษตรต้นนี้บ่ได้ใส่โดนแล้วเดะครับ ใส่เทื่อแรกคือเจ้าลำเพลินสมัย เอาลำเพลินมาใหม่ใหม่เนาะครับ ใส่อยู่งานนี่แหละ ก็โดนแล้วบ่ได้ใส่อีกนะครับ เพิ่งมาใส่ อยู่ติดกับหอพักเลยพี่น้อง ที่ผมบ่ใส่คือคนมันลงมาเทขยะแหมครับ เขาเจ้าเห็น นกมันตื่นคนบัดนี้ คนก็เห็นนก นกก็เห็นคน ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ลงมาแล้ว อยู่ห่างไปประมาณ สองศอกครับ เอาลงแล้วพี่น้อง เจ้ากวนอูนะครับ โอ้มีหล่นมีหล่น เขามาคู่ใส่เป็นตะยานครับ แต่ว่าค่อยๆยับออกยับออกน้ำนกปลาก็ได้ ครับเป็นนกอยากดินแน่พี่น้องนกเปียว แต่ว่าหังขันครับเอาขึ้นนี่เด้สาวขึ้นบ่ทันพ้นหัวหรอกครับเอาแล้ว แต่ว่าหังดินนะนวลนิสัยเป็นนกดิน ขนาดเป็นนกลูกผสมเลยนี่คือผมว่าแหละดินคือยังนกป่าเนี่ยไหม อยู่เทิงต้นไม้เป็นเจ้า ดาวไฟครับนี่กำลังเหี่ยอยู่นี่ ดาวไฟครับพ่อหอมปากหอมคอพี่น้องต่างเอากรงลงมาเทขี้ ทำความสะอาดนะครับ ได้ ใส่พะเนียดอาทิตย์ละเทื่อ <laughs> นี่ครบรอบอาทิตย์หนึ่งที่เอาไปเมืองกาญ นับแต้มที่เจ็ดไปนะครับ นกฝึกดาวรุ่งครับพี่น้องบ่ทันเป็นนกต่อเด้อเป็นนกฝึกอยู่ ครับ ค่อยๆฝึกไปค่อยๆเพียรไปครับ เมืองกาญก็จักสิได้ไปยามใดดอกพี่น้องเพราะว่า หน้าฝนนะครับมันเดินทางลำบากครับบ่หยังดอกเดินทางลำบากหม้องไปต่อก็ลำบากจื้นเปียกนะครับ ก็เลยบ่คิดมันปานใดนะพี่น้องครับ มื้อใดว่างๆอีหลีจั่งสิได้ไปดอกมันก็สิไปถี่คือช่วงหน้าแล้งบ่ได้ครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สี่โตวครับทายขนสอง ต่อได้แค่สองโตวนี่แหละครับนี่เจ้ากวนอูกับ เจ้าดาวไฟ ก็คุยกันกับ รุ่นพี่ผู้หนึ่งครับเพิ่นอยู่ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ สองไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ก็หอมปากหอมคอครับเจ้ากวนอู ก็มีรุ่นนี่ครับเขามาคู่จาดจาดใส่ เป็นแต่โดดกับนกป่าก็ได้แต่ว่าบ่โดดนะ ครับพอได้รุ่นเล่นพี่น้อง อ่างสามค่ำนะครับ นก ต่อดาวรุ่งนะครับ ลูกผสมพ่อเป็นนกสายดินนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเอาลูกผสมมาตัวพี่น้องว่าเป็นนกป่าได้ครับบ่แม่นครับ ลูกผสมล้านเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> แต่ว่าสิเอาติดรถไปเล่นร้อยเอ็ดนำสิคือบ่สันนิขันพายุเข้าฝนตก ก็สิบ่เอาไปนะครับเพราะเอาไปก็บ่ได้ต่อพี่น้องเอาไปก็ ฝนตกอยู่บ้านก็บ่ได้ต่อนอกจากอยู่บ้านฝนบ่ตกนะครับ เอาไปพอได้เช็คนกป่าซื่อๆดอกครับพี่น้อง ที่จริงจุดประสงค์ของผมเอานกไปนำนี่ บ่ได้หวังว่าให้มันได้เชลยดอกนะครับเพราะว่าเชลยก็ มันเหนียวอยู่แล้วนะครับมันจั่งใดก็บ่ได้นะโดนๆจั่งสิได้ ก็เลยบ่อยากไปหวังแต่ว่าจุดประสงค์คือเอานกไปฝึกอะนะครับ อันนี้เจ้า ดาวไฟกะ ใหม่หนึ่งครับพี่น้องพอหอมปากหอมคอคือกัน อืม มีสองตัวนี่แหละครับที่เล่นได้ตอนนี้ ส่วนเจ้า ลำเพลินนะครับทาย คือพี่น้องเห็นตอนที่ต้นคลิปนั่นแหละทาย ทายหลายครับ ต้องใส่เวลาอีกโดนเติบ <laughs> อ่างบังไฟครับนี่ก็ได้ทายคือกันครับแล้วก็ขากระแดงพร้อม ก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับเดือนสองเดือนหมดแล้วผมว่า ก็เลยว่าสิเอาไปไว้ ปลาจีนก่อนนะครับว่ากลับมาตะบ้านแล้ว สิเอาเจ้า อ่างบังไฟไปไว้ปลาจีน ไปฝากน้องเลี้ยงไว้ชั่วคราวก่อนเพราะว่าคันขนเต็มจังซี่ เอากลับมาเล่นครับพออยู่นี่ก็บ่ทันได้ เล่นง่ายดอกครับบำรุงไปเรื่อยๆตัวนี้อ่างหกถึงเก้าคำนะครับ พื้นเพเป็น เป็นนกกรุงเทพนะครับ พี่พี่ยงว่าเป็นนกแถว ลาดกระบังมินบุรีคือจังไดนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นตั้งแต่สมัยที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ เพิ่นว่ามันอ่างหลายเพิ่นต่อได้เพิ่นก็ตอนฝึกได้เฉลย ยี่สิบกว่าแต้มก็ตอนอยู่กรุงเทพนี่แหละนะครับเราก็มาสาวมันหลุด สาวหลุดปุ๊บมาปุ๊บนกมันหลุดลงมาน้ำสาวนะครับ พะเนียดหลุดลงมา มันก็เลยลบไปช่วงนึงอะเนี่ย ลบไปแล้วมันก็ไปอยู่ อ่าอำเภอเกษตร ปลายปีหกหกนะครับเดือนพฤศจิกาประมาณวันที่ยี่สิบ สี่พฤศจิกายนนี่แหละยี่สิบสี่พฤศจิกาปีหกหกคันผมจำจำบ่ผิดนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง หรือว่าหลังจากนั้นแน่นี่แหละบ่โดนดอกบ่บ่เกินนั้น สามสี่ มื้อมันเถอะ แต่ที่แน่ๆประมาณปลายเดือนพฤศจิกาครับผมไปรับตัวมา อันนี้นัดรับกันอยู่ข้างทางเลยล่ะนี่ข้างทางถนนเกษตรสุวรรณภูมิเลย บ่ได้เข้าไปบ้านเพิ่นมันเถอะ แล้วก็มาแบ่งให้เสี่ยเจตคือว่านี่แหละครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลาคือกัน ครับอันนี้เฉลยชุดที่สี่เอาเมื่อบ้านครับนี่ เป็นชุดไส้โยกท่องผาพุ่มทั้งหมดเลยครับนี่อยู่นี่ หนึ่งในหันเป็นตัวที่ผมต่อได้นั่นแหละเฉลยเจ้า ดาวไฟตัวตัวใดผู้บานนี่ปอกขาหลุด <laughs> ต้องไปจับเบิ้งทีละตัวครับมันมีหมู่หนึ่งเพิ่นตัดหางไว้ถาพี่เค แล้วก็หมู่หนึ่งเป็นเฉลยจากพี่หมูนะครับชุดนี้ เป็นทองผาภูมิกับไซโยกนะครับ ก็เอาไปช่ำไว้บ้าน มันก็ขี้ลายเนี่ยแหละพี่น้องมันขังใส่กันนะครับขนล้นเนาะ ขังใส่กันอาทิตย์หนึ่งแล้วครับครบหนึ่งครบเจ็ดมื้อแล้วนี่ แล้วก็ อีกสามมื้อจึงสิได้เมื่อบ้านครับ เพราะฉะนั้นขนก็ล้นแน่ธรรมดานี่แหละ ผมถึงบอกว่านกผมมันหลายตัวขันหลายตัวมันมันบ่มีหม่องขังนะครับ มันก็อยู่จังซี่ครับ สถานที่ผมบ่อำนวยปานใดเดะแต่ว่าผมอยากเลี้ยงซื่อๆนะครับ นกสี่ตัวอยู่จังซี่แหละพี่น้อง ครับสองตัวเข้าไปในห้องนะครับเพราะว่ายามฝนตกนี่สาดหมดละต้องเอากะละมังมาปิดหม้องนี้ไว้ นี่ครับสภาพพื้นที่ มี เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้นะอาจารย์ทำไมเลี้ยงน้อยจังครับโอ้ย แต่ส่ำนี้มันก็ขันใส่กันคู่ใส่กันผมก็ยันข้างๆเขารำคาญแล้วนะครับมันเป็นสภาพแบบ สังคมเมืองครับพี่น้องมันบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ คันอยู่บ้านมันเลี้ยงยี่สิบตัวก็ได้บ่มีไผว่า แต่อยู่นี่มันต้อง ควบคุมเสียงจักหน่อยครับแต่ขนาดว่ากันนี่ขันดูๆผมก็ย้านเขาเจ้ารำคาญอยู่บักกวนอูเนี่ย เอ้าฟังเสียงเจ้า อ่างบั้งไฟครับ บัดสิท้ายแท้ๆก็บ่ ก็บ่เหียกให้ฟังนี่นี่ก็ได้ ครับ พอดี อันอ้ายผู้หนึ่งนะครับเพิ่นอยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ เคยเล่นไก่นำกันมาตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าเก้านั่นล่ะสมัยตะกี้ผมเล่นไก่ตีเนาะ ผมก็ขี่มอไซค์ตะล่อนตะล่อนจากมหาลัยสารคามไป กินข้าวแลงไปอยู่ไปกินนำเพิ่นจนว่าพุ่นล่ะครับทางเป็นโศกพุ่นล่ะ อยู่ ใกล้อยู่บ้านดอนกลางนะครับอำเภอยางตลาดแต่ว่าเป็นหมู่บ้านที่ติดฝั่งอำเภอกันทรวิชัย เพิ่นมีนกคู่อ่างตัวหนึ่งพี่น้อง อ่างหลายครับอ่างตลอดเลยล่ะเสียงซ้ำกันกับ อ่างบั้งไฟนี่แหละผมนำจีบตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ เพิ่นก็ว่าบ่ได้แบ่ง เพราะมันเป็นนกเพิ่นตอนแรกมันเป็นนกคนบ้านเดียวกันกับเพิ่นนะครับให้ สี่สิบห้าให้หลายกว่านั้นเพิ่นก็บ่แบ่งนะครับวันนี้ ต่อมา อ้ายเจ้าของนกผู้นั้นเพิ่นไปขับรถรับจ้าง เพิ่นก็เลยเอา นกนี่แบ่งให้พี่บ๊อบนะครับ พี่บ๊อบก็เลยเอาไปอยู่เอาไปเลี้ยงอยู่จังหวัดตราดนำเพิ่นไปตัดผลไม้เนาะตัดบักทุเรียนตัดผลไม้อยู่จังหวัดตราด ต่อมากะ เอามาไว้อยู่ตอนนี้อยู่กาฬสินธุ์แล้วครับนี่ อ่างตลอด ฟังเสียงเจ้า อ่างบั้งไฟไปนำเป็นนกอ่างตลอดสองกุ๊กนะครับสองกุ๊กหอยแต่ว่าสองหลายกว่า สองหลายกว่าหนึ่งพุ่นล่ะแต่ว่าเป็นนกเหียกใส่กุ๊กนะครับ สายมงคลเขาเจ้าก็นิยมเลี้ยงเขาเจ้าอีหยังหรอ ผมก็บ่มั่นใจเด้ครับเพราะว่าผมก็บ่เป็นสายมงคลเนาะผมเป็นสายต่อเอิ้นดาวเรืองบ่คือหยังนี่แหละ นกสองกุ๊กเหียกใส่กุ๊ก คู่อ่างนะครับ พี่หมูเพิ่นก็ว่าเลี้ยงได้ว่าซั่นว่า ต่อผู้สุดเพิ่นก็ว่าเลี้ยงได้ นะครับ หลายๆค่ายหลายๆสำนักอยู่ว่าไม่ไม่เป็นไรอาจารย์เท่าสองกุกว่าซั่น แต่ขันนก กุกหนึ่งเหียกกุก เลี้ยงบ่ได้ครับเพราะว่า มันเป็นเขาเอิ้นนกบ้านเฮาเอิ้น นก กระทุงโลงคือนกหยังล่ะนก หยังบุนกมันบ่ถือตำราหรอไปนะครับกุกหนึ่งเหียกใส่กุกแต่ว่าขันสองกุกเหียกใส่กุกบ่เป็นหยังว่าซั่น ก็นำจีบอยู่โดนเติบอยู่นะครับ เพิ่นก็บ่ว่าจังใดแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ สิได้ไปตัดบักลำไยอยู่จังหวัดลำพูนนะครับอยู่อำเภอ บ้านหง ลำพูนนะเพิ่นก็บ่มีเวลานะนะเพราะว่า โดยส่วนตัวเพิ่นเป็นเป็นสายรับจ้างนะครับคืออยู่บ้านว่านเขาเมิดนาเขาแล้วไปภาคใต้ไปตัดล่องกองไปภาคตะวันออกจังหวัดตราดระยองไปหาตัดบักทุเรียนเนี่ยวันที่สิบกว่านี่ครับเดือนนี้แหละก็สิไป ลำพูนนะครับไปตัดบักลำไยว่าซั่นว่า ก็ไปเก็บผลไม้ว่าซั่น ก็คุยกัน ก็กำลังจีบอยู่ครับกำลังต่อรองราคากันอยู่ <laughs> กันเว้าเรื่องราคาก็กำลังต่อรองราคาที่จริงผมก็คิดอยู่ว่านกเจ้าของก็หลายตัวแล้วนะ เขามาก็บ่ค่อยได้ต่อคือพี่น้องเห็นนั่นแหละเพราะว่าไปเมืองกาญหน้าฝนไปยากครับลำบากแม่นขี่รถไปนำทางง่ายๆไปฮอดหม้องต่อนี่จื้นลงยากนะครับ ต้องใส่รองเท้าบูทต้องหยังต้องเปียก เพราะฉะนั้นมันมันก็ลำบากในการไปต่อผมก็บ่ค่อยได้ไป ก็เลย รอแค่นกทางปลายจีนหาว ก็ว่าสิเอาเพิ่นนี่ไปฝากไว้น้องนำน้องชายบ่คือจั่งใดซั้นนี่ ก็คันเอาอ่างมาอีกก็สิเป็นอ่างสี่ตัวแล้วครับเดี๋ยวนี้มีอ่างสามตัว บ่อ่างแต่ดาวไฟตัวเดียว ครับ ตอนนี้มีอ่างอยู่สามตัวเพราะผมมักนกอ่างนะตัวนั้นก็ หลักๆก็บ่ค่อยคันเอามาก็บ่ค่อยสิได้ต่อดอกติเพราะว่าผม ผมเอามาฟังนั่นล่ะ นะครับ เป็นนกสายมงคลแต่ว่าต่อก็ได้คือกันเพราะว่าอยู่นำเพิ่นก็ได้เฉลยหลายตัวแล้ว อยู่นำพี่บ๊อบ นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปพี่น้องสิได้ฟัง เสียงคู่นะครับฟังเสียงคู่แต่ว่าเสียงขันโยนกับเสียงเหียกนี่ บ่มั่นใจว่าสิโหลดคลิปได้บ่นะครับที่เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่ เดือนพฤษภาคมนะครับอยู่ตอนอยู่กาฬสินธุ์ ครับ ก็ว่ากลับเมื่อไปนี่ว่าสิไปเล่นนำเพิ่นอยู่ล่ะคันมีเวลาแต่ว่าเมื่อผมเมื่อสองมื้อนึงนี่ครับ เมื่อแต่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็ต้องตีรถลงมาแล้วเพราะว่าสิบสาม ผมต้องมานั่งหน่วยเลือกผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้องโอ้ยอุกอ่างหลาย เลือกก็มาเลือกช่วงหยุดยาวนะช่วงเมื่อบ้านนี่ใช่ไหม ปฏิเสธก็บ่ได้ครับคำสั่งราชการ ก็ต้องปฏิบัติตาม ก็เลยว่าสิมีเวลาไปหาผลบ่ที่แน่ๆก็ต้องไปสารคาม เมื่อบ้านสองมื้อนี่แล่นสามจังหวัดครับ ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดครับ <laughs> ครับจุดประสงค์ ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดนะครับ อาจารย์คือมันขับรถเลยครับก็ที่จริงกับว่ามันนะครับเป็นความจำเป็น เมื่อบ้านเป็นคือเมื่อดูแท้นะพ่อแม่ผมอยู่บ้านนะครับพ่อแม่ผมอยู่บ้านครอบครัวผมอยู่บ้าน ภรรยาอยู่บ้านเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องต้องเมื่อดูนะครับเฉลี่ยเดือนละเทื่ออะไรครับพี่น้อง ครับ นกเก๋าด้วยพี่น้องนกอายุกงสามสี่ปีแล้ว ครับประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจไม้กระดูกใสเด้อครับเด้อตอนนี้ยังบ่หลาย ที่ซื้อไปเก็บไว้ก็ โทรมาครับเพราะว่าผมจะแบ่งแค่ครึ่งเดียวครึ่งหนึ่งผมจะเก็บไว้ถ่ายนกผมกินครับ ท้ายคลิปพี่น้องสิได้ฟังเสียงเจ้าอ่างกาฬสินธุ์ครับ ท่านใดสนใจอิหยังก็จังโทรมาครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เร็วเร็ว อ่างถูกคำ อีกแล้วอีกงหนึ่ง อีกงหนึ่ง เอาอีกงหนึ่ง อีกงหนึ่ง เอาเบากันทำนี่ <laughs> เอาอีกงหนึ่งนี่ อีกงหนึ่ง เอาเร็ว เอาเร็วเร็ว เอา เอาไหม เอาไหมเอาเร็ว อีกงหนึ่ง เอาเลย เดี๋ยวออกป้าละเฮาสิมึง เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เอาเร็ว เอา เร็ว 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 เฉลยครับสองตัวแล้วครับ เจ้าอ่างครับ จับเฉลยได้สองตัวครับมือนี้ นะครับ เอาลูกอ่ะ อ่าง พี่พี่พี่ มือนไปอีกเหรอ อ่ะ เร็วเร็ว อ่างถูกคำ ไปแล้วอีกงหนึ่ง อีกงหนึ่ง เอาอีกงหนึ่ง อีกงหนึ่ง เอาเบากันทำนี่ <laughs> เอาอีกงหนึ่งนี่ อีกงหนึ่ง เอาเร็ว เอาเร็วเร็ว เอา เอาไหม เอาไหมเอาเร็ว อีกงหนึ่ง เอาเลย เดี๋ยวออกป้าละเฮาสิมึง เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว เอา เร็ว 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 โอเค ครับ กันเลยครับเมื่อนี้สองตัวงามๆครับ